ในเดือนกันยายนนี้นะคะ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าคนที่เกิดแต่ละวันนะคะ ควรที่จะต้องระวังอะไรกันบ้างค่ะ คนที่เกิดวันพุธนะคะ ไปขอรวบเลยนะคะ ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ สิ่งที่เราต้องระวังในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ ข้อแรกนะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้านะคะ ไฟช็อตนะคะ หรืออะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือที่ที่อยู่ใกล้บริเวณบ้านแล้วคุณต้องออกไปช่วยออกไปแก้ไข ตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่อันตรายที่สุดนะคะ แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าให้ดีให้มิดชิดนะ แล้วก็ศึกษาในเรื่องของอะไรที่ทำให้ไฟช็อตได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะเสี่ยงไหมจากการที่คุณแต่งตัวแบบนี้นะคะ เจอน้ำแบบนี้แล้วทำยังไงให้คุณปลอดภัยจากกระแสไฟฟ้าที่มันวิ่งอยู่ตามสิ่งที่คุณมองไม่เห็นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องระวังมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะ คนที่เกิดวันศุกร์สิ่งที่อยากให้ระวังแล้วก็เตรียมตัวอีกนิดนึงนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่คุณอาจจะต้องไปดูแลคนเจ็บคนป่วย หรือคนที่มีอาการป่วยเรื้อรัง ป่วยเรื้อรังเนี่ยอาจจะไม่ใช่นอนติดเตียงไปตลอดนะคะ แต่ว่ามีอาการแบบเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วยไม่ได้หาย ง่ายๆอะไรแบบนี้นะคะ แนะนำนะไปอยากให้คุณเนี่ยสวดมนต์บทพาหุงนะคะ แล้วก็กรวดน้ำให้กับคนป่วยคนนั้นบ่อยๆ อย่างเช่น คนเกิดวันศุกร์คือคุณแม่ต้องหยุดงานเพื่อดูแลคุณลูกอะไรแบบนี้นะคะ คุณก็สวดมนต์แล้วกรวดน้ำให้กับลูกของคุณบอกชื่อนามสกุลแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะช่วยได้ เพราะว่าอยู่ในหมวดของคำว่าเจ้ากรรมนายเวรทำให้คุณต้องเครียดทำให้คุณต้องกังวล แล้วก็ทำให้คุณต้องรู้สึกเป็นห่วงบ่อยๆนะคะสำหรับคนคนนั้นนะอันนี้ก็ลองดูนะคะ จะได้ช่วยได้แล้วก็ไม่เสียเวลาทำงานด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดวันจันทร์อยากให้ระวังในเรื่องของยานพาหนะเสียนะคะ ยานพาหนะที่มีปัญหาหรือว่ามีอะไรกระแทกเข้ามาบริเวณตัวเครื่องหรือช่วงบริเวณข้างหน้านะคะทำให้รถเนี่ยไม่สามารถใช้ได้หรือจะต้องเสียเงินซ่อมรถจำนวนเงินที่พอสมควรเลยนะคะอันนี้ก็อยากให้เช็คนิดนึงนะคะ ถ้าสภาพอากาศน้ำหรือบริเวณที่คุณกำลังจะขับรถไปเนี่ยมันมีสิ่งกีดขวางหรือมันมีอะไรที่เป็นอุปสรรคทำให้คุณจะต้องผ่านบริเวณตรงนั้นแบบต้องผ่านให้ได้อะลองเปลี่ยนวิธีหรือลองอาจจะถอยนะคะ เก็บรถไว้ที่บ้านนะแล้วหาวิธีอื่นหรือเปลี่ยนเส้นทางนะคะ ยอมเสียเวลายอมเสียเงินด้วยวิธีอื่นนะคะ น่าจะดีกว่าที่จะตะแบงไปนะคะ ต้องใช้คำนี้นะต่อมาค่ะ ขอเป็นคนที่เกิดวันอังคารนะคะอยากให้ระวังมากๆในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตในที่นี้นะจะเป็นในเรื่องของความรักนะคะ มือที่3แล้วก็การที่คุณอาจจะไป รู้อะไรมาโดยที่คุณก็ไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยมันคือความลับแบบไม่ควรจะไปเปิดเผย เพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันอังคารถ้ารู้อะไรในช่วงนั้นนะอย่าพูดเยอะเงียบๆเข้าไว้แล้วก็ดูซ้ายดูขวานิดนึงนะคะว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง อย่าเพิ่งแบบว่าเป็นคนที่ innocent เกินไปนะคะ พยายามระวังแล้วก็ฟังคนอื่นไว้เยอะๆก่อนที่คุณจะพูดหรือว่าให้ความคิดเห็นนะอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ระวังมากๆ เดี๋ยวถึงเวลาอาจจะแบบโดนลุมสกรรมอยู่คนเดียวนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะต้องระวังตัวดีๆเลย ต่อมาค่ะขอเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ อยากให้ระวังในเรื่องของการที่บริวารจะมีปัญหาบ่อยนะคะ เขาอาจจะหยุดงานบ่อย เขาอาจจะไม่เชื่อฟังคุณ หรือเขาอาจจะป่วยนะคะ คุณจะรู้สึกวุ่นวายนะคะ แล้วก็ปวดหัวกับอะไรที่อยู่รอบตัวใกล้ตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะ แนะนำให้คนที่เกิดวันอาทิตย์นะ หาพื้นที่หรือหาสัดส่วนของตัวเองนะคะ ในการนั่งทำความสงบจิตสงบใจนะคะ แล้วก็พยายามตัดบริเวณคนรอบข้างนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมาหรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยทำไมทำให้เครียดเหลือเกินนะคะ ถ้าคุณได้อยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งนะคะ คุณจะกลับมาเป็นคนเดิมที่มีความแข็งแรง มีความแข็งแกร่ง แล้วก็มีความอดทนเหมือนเดิมค่ะ ขอแค่ให้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ในเดือนกันยายนนี้นะคะ อยากให้ดูแลตัวเองมากๆในเรื่องของการทานอาหารแล้วก็บริเวณช่องท้องนะคะ ช่องท้องของคุณนะอาจจะมีในเรื่องของการปวดแสบปวดร้อนนะคะ คล้ายกับการเป็นโรคกระเพาะนะคะ หรือว่าเป็นพวกกรดไหลย้อนนะคะ แต่หลักๆนะคะ ถ้าใครเนี่ยมีนัดหรือมีเกณฑ์ที่จะต้องไปตรวจบริเวณลำไส้นะคะ อยากให้ตั้งใจตรวจนะคะ อย่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ในเดือนกันยานี้มีช่วงเวลาที่ตรวจแล้วเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเขาจะเคลียร์เรื่องพวกนี้ทำให้คุณไม่มีปัญหาในเรื่องของคนที่บ้านที่จะทำให้คุณเสียเงินด้วยนะคะ แค่ไปส่องกล้องไปตรวจหรือว่าทานยาเช็คบริเวณกระเพาะของคุณให้ดีนะคะ ตรงนี้สามารถแก้ดวงได้เยอะมากๆนะคะ ในช่วงนี้ต่อมาค่ะวันสุดท้ายนะคะคือคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อยากให้ดูแลตัวเองแล้วก็ระวังตัวเองในเรื่องของความซุ่มซ่ามนะคะ เดินเตะนู่นนี่นั่นนะคะ หรือว่ามีอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยเจ็บบริเวณตั้งแต่ขานะคะ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปนะคะ จนถึงนิ้วเท้าบางคนเนี่ยเจ็บชนิดที่แบบว่ากระดูกอาจจะแตกหรืออาจจะร้าวได้เลยนะคะ ตรงนี้มาจากความซุ่มซ่ามแล้วก็มาจากเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ แนะนำนะคะให้ปล่อยปลาดุกจำนวน 8 ตัว แล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวเองนะคะ หรือว่าใส่รองเท้าตลอดเวลาพยายามอย่าถอดรองเท้าแล้วก็เดินไปไหนมาไหนนะคะ หาอะไรที่มันปกคลุมบริเวณนิ้วเท้าของคุณได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถที่จะช่วยให้คุณเนี่ยไม่เป็นอะไรได้แล้วค่ะสำหรับคนทั้ง 7 วันนี้นะคะ เดือนกันยายนขอให้ปลอดภัยทุกคนค่ะ